ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำงวดวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 49 49 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 27 27 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 527 527 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า